มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ผู้ใหญ่มักเตือนเด็กๆอย่างเราเสมอว่า ระวังนะมันร้อน เพราะเมื่อตอนกลางวันค่ะ เพื่อนกุ๋งกิ๋งคนหนึ่งเขาพลาด ไม่ทันระวัง วิ่งไปสะดุดเอาแก้วกาแฟของคุณครูหก น้ำร้อนราดแขน ร้องไห้จ้าเลย ต้องรีบพาไปส่งห้องพยาบาลเลยค่ะ คุณครูบอกว่าอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุในเด็ก สาเหตุแรกๆก็คือ การบาดเจ็บจากการถูกของร้อน หรือน้ำร้อนลวกค่ะ บางทีอาจจะระวังแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่ระวังเพียงพอค่ะ เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แย่เลยนะคะ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง มีนิทานผลงานของคุณลุงตุ๊บปองมาฝากค่ะ เรื่องราวของลูกลิงที่ลากรถเล่น ไม่ทันเห็นว่ามีกาน้ำร้อนอยู่บนโต๊ะ เลยเดินชนจนกาน้ำร้อนตกลงมาราดขา ลูกลิงร้อนมาก ร้องไห้ใหญ่เลย ลูกลิงจะทำอย่างไรต่อไป เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กับนิทานเรื่อง ลูกลิงร้อนร้อน
ลูกลิงร้อนร้อน เรื่อง ตุ๊บปอง ภาพ Na-ru ลูกลิงเจ๊ยกเจี๊ยกเสียงใส เล่นลากรถไม้ อารมณ์ดีดี ร้องเพลงชมนก ชมไม้เจอเพื่อนทักทายทุกตัวทุกที่ ไม่ทันระวังระไวกาน้ำร้อนใคร ไม่เห็นนะสิ ชนโครมกาน้ำร้อนหล่น ลูกลิงกระโจนทันทีทันที น้ำร้อนกระเด็นโดนขาไอหยาไอหยาเจี๊ยกเจี๊ยกร้อนจี วิ่งโลกลูกลิงตกใจแม่จ๋าอยู่ไหนช่วยลูกลิงที แม่ลิงรีบมาทันใดกอดลูกลิงไว้อุ้มไปทันที ตรงไหนที่โดนน้ำร้อนแช่น้ำเย็นก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทาเจลว่านหางจระเข้ลูกหน้าเหยเกเจ็บเจ็บตรงนี้ แม่กอดแล้วบอกลูกลิงจะเล่นจะวิ่งระวังดีๆ กาแก้วหม้อจานร้อนร้อนอันตรายแน่นอนห่างไว้แหละดี ลูกลิงขอบคุณแม่ลิงรักแม่จริงๆรักจ้ะเด็กดี
ถ้าเราเรียนรู้เรื่องความปลอดภัย เราจะได้ระมัดระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ จะเล่นก็ต้องระวัง อยู่ให้ห่างจากของร้อน หลีกเลี่ยงอันตราย จะได้ไม่เจ็บตัวนะคะ นิทานที่กุ๋งกิ่งนำมาฝากสนุกไหมคะ ถ้าอยากดูนิทานสนุกๆแบบนี้อีก ต้องมาเป็นเพื่อนกันค่ะ กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่ง Happy World กันไว้นะ หรือว่าถ้าอยากคุยกันต่อ ก็ตามไปที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World กันเลย แล้วพบกันใหม่วันศุกร์ทาง YouTube สำหรับวันนี้กุ๋งกิ่งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ่งด้วยนะคะ